สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Team Go Home ครับ วันนี้ผมจะพามาดู MINI John Cooper Works นะครับ เป็นตัวครบรอบนะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าครบรอบเท่าไหร่ แล้วในคันนี้นะครับ ในไทยมีทั้งหมด ยี่สิบสอง คัน แล้วก็ทั่วโลกมีอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ไม่ เจ็ดร้อยสี่สิบ หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน คือมันจะต่างกับ John Cooper Works ตัวอื่นๆเลย แต่ไอ้พวกเนี้ย พวกเนี้ยมันเหมือนกันนะ โลโก้สีดำอะไรเงี้ย แต่เนี้ยตัวสีเนี่ย ปกติมันจะเป็นสีดำ คันนี้จะเป็นสี หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ ก็แต่งลวดลายประมาณนี้นะครับ แล้วมีเลข เจ็ดสิบสี่ เนี่ยตัวนี้ครับ นี่แม็กนะครับ แม็กก็เหมือน John Cooper Works ตัวเข้าไปเลยครับ แต่ที่ต่างก็คือตัว ตัวเบรกเนี่ยครับ มันจะเป็น เป็นประมาณนี้นะ อ่า ตัวนี้รหัสของเขาอยู่ที่เท่าไหร่ สองศูนย์ห้า ทับสี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด นี่แล้วตรงนี้ครับ ก็ ก็มีตรงนี้มาเพิ่ม ตกสีขาว มือจับประตูสีขาว นี่ครับ เลขเจ็ดสิบสี่ แล้วตัวกุญแจก็เป็นประมาณนี้นะครับ จะ เนี่ย มันจะยังไม่มีอะไร มันจะไม่ยังจะไม่เหมือนตัวพวก Henry Pop Curve นะครับ ไม่เหมือนกัน นี่เป็นคีเลส นี่เราก็ลายเดียวกัน แต่ตัวนี้ น่าจะไม่ได้เพิ่มอะไรมั้ง ตัวเบรกตัวนี้ ตัวท้าย ตัวไฟท้ายก็จะมีตัวนี้ล้อมรอบ กับตัวไฟท้ายแบบ Union Jack ก็คือแบบลายอังกฤษของชาติอังกฤษ อ่ะ ก็มีจอ Cooper Works ก็แล้วมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้ ถ้าถามว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างก็คือตรงท่อเนี่ยครับ ท่อเขาจะเพิ่มครับ เป็นตัวนี้ครับ เป็นของ John Cooper Works นะครับ ปกติ Cooper Works น่าจะไม่มีนะ มีอะไรคาร์บอนอะไรเงี้ย เสียงน่าจะต่าง นี่เป็นฝาถังน้ำมันเขา แต่ตอนนี้รถล็อกอยู่ เดี๋ยวเราเปิดท้ายก่อน ดูท้ายก่อนก็ได้ครับ ตัวนี้ก็คือเขาจะพับได้ ออกได้นะครับ ทิ้งรูปไว้ แล้วตัวนี้ก็พับเบาะได้ นี่พับไปเลย นี่พับไปเลย นี่ครับ ก็จะเป็นที่ราดนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นที่เก็บของนะครับ อ้าว หลุดอีกแล้ว <laughs> หลุดอีกแล้วตัวนี้ ตัวนี้มันชอบหลุด นี่ ปิดได้แล้ว เราปิดลงเขาก็ดึงลงมาเลย ฝาถังน้ำมันตัวนี้ล็อกอยู่เนาะ เปิด นี่ นี่ครับ เติมถึง E E ห้า E สิบ E ยี่สิบห้า E สิบได้แน่นอน น่าจะนะ นี่เราเข้ามาดูข้างในนะครับ จะพบกับสิ่งที่ต่างกันก็คือนี่ตัวนี้ครับ และตัวนี้ครับ มันจะบอกว่าเป็นคันที่เท่าไหร่ แต่ทีนี้อ๋อมีเจ็ดร้อยเจ็ดสิบคันใช่ไหม แต่ผมอ่านในมือเขาไม่ได้วะ ว่ามันคันที่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเหรอ คันที่หนึ่งร้อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผมอ่านเลขเขาไม่อ่านอ่านเลขเขาไม่ได้ แต่คันนี้ประกอบที่ไหนผมก็ไม่ทราบนะ อาจจะ ของร่วงอีก เดี๋ยวเราเข้าดูกันนะ แต่ก่อนที่เราจะดูข้างในอ่ะ เราต้องดูข้างนอกก่อนใช่ไหมล่ะ ฉะนั้น วิธีการทำอะไรก็ มันจะเหมือนกับตัว จะเหมือนตอน Cooper Works ทุกอย่าง แต่เราเพื่อความไม่นี่เราก็ถ่ายไป ครับบอกขึ้นไป ที่ก็ มันเดี๋ยวดูนะ ที่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะมีไฟส่องอะไรเลยนะ แต่มีที่ เกี่ยวบริเวณนี้ และมีลำโพง บริเวณนี้ครับ Harman Kardon นะครับ เดี๋ยว เราไปดูส่วนของเบาะ เรามาดูส่วนผ้าตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราเอียงกล้องก่อนนิดนึง เนี่ยครับ มันจะเป็นผ้า ผ้าไม่ใช่หนัง มันแต่มันเป็นผ้ายังไงนี่เลย ผมจำไม่ได้ละ มันไม่ใช่ Alcantara นะความที่ความ feel มันไม่เหมือน Alcantara แต่ตรงเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเราดูตรงเบาะอีกรอบนึง เออ เห็นไหมจะมี ISOFIX นั่นแหละให้เด็กนั่งนะ ตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวเราออก เราออกเราดึงตรงนี้ แล้วก็เราก็ผลักออกไป แต่ตรงนี้มีที่วาง วางแก้วน้ำลืมดู ดูให้ครบก่อนแล้วกัน นี่แล้วมีที่วางแก้วน้ำสองจุด ตรงนี้เป็นพลาสติกหมดเลย ไม่มีความนิ่มอะไรให้คุณอยู่แล้วนะ ไปครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรา ไปนั่งข้างหน้ากัน ผมทิ้งกุญแจไว้นี่ก่อน นี่ครับตัวเบาะแต่ไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะ เบาะไม่ใช่เบาะไฟฟ้าฉะนั้นเราต้องปรับมือทุกอย่าง ยกเว้นตัวคันที่แมนกับตัว ไอตัวประตูตัวตู้กับข้าวอ่ะเขาเรียกว่าอะไรขับแมนเออ <laughs> ประตูคู่ ตู้กับข้าวนั่นแหละ เรามีกุญแจแล้วใช่ไหมครับทีนี้เราก็กดสตาร์ทได้ แต่เราอยู่ในโชว์รูมเราก็ทำไม่ได้เช่นเคย กดตรงนี้ เดี๋ยวเราเปิดฟังเสียงดู ครับเมื่อกี้มัน เหมือนตัวโทรศัพท์อะครับมัน sync กับ Apple CarPlay ครับผม sync ก่อนอันนี้เนาะ อ่าก็คือเคยเห็นก็คือมันรองรับ Apple CarPlay นะครับ ก็คือมันก็ดูอะไรได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เลือก wallpaper ได้ด้วย ผมก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้ Apple CarPlay นะ นะครับเพราะรถที่บ้านผมก็มี Honda Civic ใช่ไหมมันรองรับ Apple CarPlay อย่างเดียว แล้วการที่รองรับ Apple CarPlay ก็คือมันก็ดูแผนที่ได้ใช่ไหมล่ะครับ มันดีตรงนี้แหละ คือต่อให้มินิคันนี้ไม่มีแมปเราก็สามารถดูตรงนี้ได้ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ แต่เราจะลองเปิดเพลงดูได้ไหม เมื่อกี้นะครับก็ผมก็ มันเป็น Apple CarPlay ใช่ไหมเราก็ต้องกดลบใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้ดู เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดเพลงให้ดู อ่าแต่เนื่องจากว่าคันนี้นะครับ เกิดปัญหาคือแบตมันจะหมดก็ฟังกันคร่าวๆประมาณนั้นก่อนแล้วกัน เปิดจนแบตเขาจะหมดเลย งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูให้ครบเลยใช่ไหมเดี๋ยว ตัวนี้ครับตัว แอร์นะครับเป็น dual zone นะครับ แล้วก็มีโหมด ไอ start stop นะครับ เดี๋ยวเราปิดก่อน ครับ และมีโหมด ไอ traction อันนี้โหมดโหมด อันนี้โหมดมีโหมด green ใช่ไหม อันนี้โหมดสปอร์ต แต่มันจะหมดว่ะ <laughs> เดี๋ยว เนี่ยมีโหมด green เนี่ยแล้วก็โหมดสปอร์ตแค่นั้นนะครับระบบ ไฟ ambient light เดี๋ยว นี้เราพบปัญหาแล้วคราวนี้หมดแบตมันหมด อ่าเราเล่นจนแบตหมดเลยนะคราวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันเดี๋ยว เดี๋ยวเราเปิดไฟนี่ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้า จะทันไหมไม่รู้นะออกก่อน นี่ครับไฟหน้าของเขา อันนี้เขาไฟเลี้ยวนะเป็นไฟ แอล อี ดี นี่แล้วมีไฟบริเวณนี้ เนี่ยครับไฟเลี้ยว ครับนี่ เดี๋ยวเราขอ ดับมันก่อน ก็คร่าวๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ยังไม่คร่าวๆดิเดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงก่อน ครับ แบตเตอรี่มันเริ่มไปแล้วไงเราจะดูอะไรมากไม่ได้ละ ขออยากเก็บกุญแจแป๊บนึง ตัวเครื่องนี้ครับจะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะจะจะเหมือน พวกแรงม้าอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเหมือนกับตัว John Cooper Works ใช่ไหม อ่าก็แรงม้าตัวนี้มันสองร้อยสามสิบเอ็ดนะ สองร้อยสามสิบเอ็ดแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สามร้อยยี่สิบ นั่นแหละ ความจริงก็ไม่ได้หรอกเราดูป้ายเอา นะครับ นี่เครื่องของเขาประมาณนี้ นะครับก็ขอ คร่าวๆนะครับกับตัวมินินะครับเป็น John Cooper Works นะครับ เนี่ยรุ่นครบรอบเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ทุกคนรับชมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Team Go Home นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ